พี่รัฐมีสวนดูแลเยอะขนาดนี้มีสารกำจัดศัตรูพืชธรรมชาติยังไงบ้างคะ
วันนี้ก็จะมีหนึ่งสูตรค่ะที่ที่ใช้เป็นประจำเนาะแล้วก็ได้ผลนะคะชนิดแรกก็จะเป็นข่าตาแดงนะคะเราจะใช้ข่าตาแดงเนี่ยใช้เป็นข่าแก่ๆค่ะจะมีฤทธิ์ออกเผ็ดร้อนนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันกำจัดกลุ่มพวกเชื้อราไข่ของแมลงวันทองกลุ่มเพลี้ยต่างๆนะคะสมุนไพรชนิดที่สองเนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรใกล้ตัวเรานะคะหาได้ก็คือใบขี้เหล็กบ้านเนี่ยก็จะมีรสขมเหมือนกันนะคะโดยเขาก็จะมีสารในตัวเขาเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันกำจัดก็กลุ่มหวักมดพวกนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ มาแกะเนี่ยก็จะมีรสออกฝาดก็จะช่วยสมานแผลนะคะฆ่าเชื้อรานะคะก็คือสับผ่าเป็นชิ้นๆแต่เราอ่ะจะไม่ได้เอาแค่เนื้ออย่างเดียวเราจะเอาส่วนเปลือกด้วยเนื่องจากส่วนเปลือกอะค่ะเขาจะมีรสออกเปรี้ยวจะไปไล่กลุ่มพวกคิวตินหรือไปอย่างพวกเพี้ยหอดเพี้ยแป้งที่ผิวของเขาอะค่ะสมุนไพรกลุ่มที่มีรสเปรี้ยวก็จะไปช่วยเนาะไปล้างไอ้เมือกมันตรงนั้นออกไปก่อนตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นฟ้าทะลายโจรเนาะก็คือจะเป็นฟ้าทะลายโจรแห้งเขาก็จะมีรสขมนะคะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการกำจัดประเภทหนอนนะคะหนอนเพี้ยพวกนี้นะคะและลายแดง เขามีฤทธิ์ในเรื่องของการฆ่าเชื้อกลุ่มที่เป็นเชื้อราแบคทีเรียได้ด้วยนะคะอันนี้จะเป็นขมิ้นชันเรานั่นเองนะคะ ตัวขมิ้นชันเนี่ยจะมีสารกลุ่มคูคูมินเขาจะมีออกรสฝาดแล้วก็เมาเบื่อเล็กน้อยนะคะเพราะนั้นฝาดก็จะไปช่วยสมานหรือไปรักษาแผล การลดอาการที่เป็นโรคจากเชื้อราหรือแผลเน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะในขณะเดียวกันก็มีกลิ่นช่วยไล่กลุ่มแมลงที่แล้วก็ตัวต่อไปค่ะนี้ค่อนข้างจะเป็นพระเอกนะคะก็คือตัวใบยาสูบนั่นเองนะคะ เขาก็จะมีฤทธิ์ออกมาเบื่อจะมีสารกลุ่มนิโคตินซึ่งอันเนี้ยสารกลุ่มเนี้ยนะคะก็จะไล่กลุ่มแมลงนะคะเป็นพิษต่อแมลงพวกแมลงหวี่ขาวเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยกลุ่มหนอนด้วยนะคะกันหมดอันนี้ก็เป็นตัวชุมเห็ดเทศนะคะคือเอามาใช้ช่วยในเรื่องของไล่แมลงนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันกำจัดกลุ่มพวกเชื้อราค่ะ การสูตรเนี่ยเราจะใช้วิธีการต้มนะคะโดยใช้น้ำหกสิบลิตรนะคะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่สมุนไพรตามลำดับเนาะเราจะเอา ตัวของหมากค่ะมาใส่ก่อนทุบแล้วก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยขมิ้นค่ะพอใส่ข่าแล้วเราก็จะใช้ขมิ้นชัน เราก็จะใส่อย่างที่สี่ค่ะ ใบนี้เทเลยค่ะ อ่าตัวสุดท้ายเรามาเลยค่ะพระเอกเรา เทโครมลงไปเลยครับ อัดลงไปเลย อ่าอัตราส่วนที่ใช้นะคะ หลังจากเราต้มแล้วกรองเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราใช้ในพืชผักอะค่ะ เราก็ใช้ในอัตรา ห้าสิบซีซี ถึง หนึ่งร้อยซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าผักใบบาง ก็ใช้น้อย ใช้ในอัตรา ห้าสิบ แต่ถ้าว่าผักเราใบหนาๆหน่อย ก็ใช้ในอัตราร้อยหนึ่งแต่ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อย นะคะ ไม้ผลอะอัตราที่เราใช้สูงสุดก็คือ หนึ่ง ลิตร ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แล้วก็ช่วงเวลาที่ควรฉีดก็คือตั้งแต่หลังสามโมงเย็นต้นไป ช่วงเย็นๆยิ่งดี